เพื่ออะไร อ๋อเห็นละ มีซ้ายมีขวาอะไรปะเนี่ยมีอ๋อมันอยู่หน้าสองตัวแล้วก็มีซ้ายตัวหนึ่ง ซ้ายซ้ายซ้ายจะวิ่งใส่หลบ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  วิ่งเลยนะวิ่งยาวนะ ยาวเลยยาวเลยยาวเลย มันโดนลูกซองแน่ไอ้สัตว์ โดนลูกซองนัดหนึ่ง อ้าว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 ตายตัวหนึ่ง มันพันตายอยู่ หลบหลบหลบจะปามีด โดนมีดดองลูกซองยิงไอ้ชิบ โดน ตาย หลบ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  กูเองกูเอง ผี